ใครผ่านไปผ่านมาแวะก่อนได้นะครับ บ้านเต่าเทคนิคของเรายินดีต้อนรับครับ บ้านเราขายเต่าซูคาต้านะครับ ตั้งแต่ขนาด สอง นิ้วจนถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ บ้านเต่าเทคนิคของเราอยู่นครปฐมตัวเมืองนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาแวะมาชมมาดูมาจับมาเล่นกับน้องได้นะครับ จะเลือกซื้อเลือกหาหรือมาชมมาหาความรู้ที่นี่ก็ได้นะครับ เรายินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือว่ามาเที่ยวมาชมได้ครับคนไหนที่สนใจอยากเลี้ยงน้องๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับนี่เลยผมแนะนำเป็นลูกเต่าซูคาต้าขนาด สอง นิ้วนะครับที่นี่มีทั้งลูกเต่าแล้วก็มีอาหารพร้อมสำหรับมือใหม่เลยครับซื้อลูกเต่าที่เราไปปุ๊บมีอาหารพร้อมทานถึงบ้านเรามีคำแนะนำให้ท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่คำถามจะมีเพิ่มเติมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงยากไหมนะครับขอตอบเลยว่าน้องเลี้ยงง่ายมากนะครับบอกเลยว่าง่ายกว่าหมากว่าแมวอีกครับการเลี้ยงน้องง่ายมากครับมีห้า step ง่ายๆจำไว้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการแช่น้ำอึนะครับอาบแดดกินแล้วก็นอนห้า step แค่นี้ครับแล้วเต่าพันธุ์นี้นะครับเขาเป็นเต่าบกอยู่ในที่แห้งนะครับเลี้ยงทั้งบนบ้านก็ได้หรือนอกบ้านก็ได้นะครับแบบนี้เลยผมเรียกมันว่านอกบ้านแล้วกลางคืนผมก็จะยกน้องขึ้นไปไว้ในบ้านครับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้น้องไปเลี้ยงนะครับที่บ้านผมบ้านเต่าเทคนิคนครปฐมตัวเมืองครับสามารถเข้ามาที่บ้านได้ใครสนใจนะครับสามารถเพิ่มช่องทางติดต่อนะครับได้ที่หน้าโปรไฟล์ของผมนะครับหรือว่าทักแชทของท่องต๊อกต๊อกเข้ามาได้เลยครับผมและท่านใดนะครับอยากจะขายนะครับเต่าซูคาต้าไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อผมได้ผมยินดีไปรับถึงหน้าบ้านเลยนะครับย้ำอีกครั้งครับคนไหนสนใจซื้อขายเต่าซูคาต้านะครับทุกไซส์ผมนครปฐมตัวเมืองนะครับอยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะครับสนใจซื้อสนใจขายสามารถติดต่อช่องทางเพิ่มเติมของผมได้ที่หน้าโปรไฟล์ครับหรือว่าทักช่องแชทของเราเข้ามาได้เลยครับผมหรือว่าพี่ๆที่อยากได้น้องๆนะครับแต่ไม่มีเวลาเดินทางมาเลือกนะครับหรือว่าอยู่ไกลจากผมมากนะครับผมมีบริการส่งนะครับขนส่งโดยรถส่งสัตว์นะครับน้องปลอดภัยแน่นอนและส่งถึงมือพี่ๆทุกท่านแน่นอนครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะขายเต่ามาให้บ้านเราเลี้ยงหรือให้เราดูแลนะครับเราก็มีบริการรถขนส่งไปรับถึงหน้าบ้านเลยนะครับสนใจติดต่อช่องของเราได้เลยครับ